ฮะ อ่า นี่แหละครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ใกล้จะถึง สิบแปดนาฬิกาแล้วใกล้แล้วนะฮะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินโอ้สวยงามมากนะอนุรักษ์นะครับ ก็ ถ่ายมาฝากให้กับพี่ป้านาอาบริเวณนี้ก็เป็นนาข้าว ข้าวเหลืองแล้วนะฮะใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะฮะ บางบางที่เขาก็เกี่ยวแล้วพี่น้อง บางที่ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้องนะครับ เช้านี้ที่แพร่นะครับ ไม่ใช่เช้านี้ที่หมอชิดนะ <laughs> วันนี้ก็จะพามาดู ทุ่งนานะครับ นาทุ่งนะ นาข้าว ที่เต็มไปด้วยข้าวนะครับพี่น้อง ข้าวพันธุ์กขสิบนะครับ ข้าวดอนะ นี่แหละฮะ สวยมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงไปดูใกล้ๆนะ นี่แหละฮะ นี่ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเนี่ยเกี่ยวได้แล้วเนี่ยนะ อุ้ยเนาะสวยสดงดงามจริงๆนะแม่คุณ ทำอะไรถึงสวยจ๊ะ สวยได้สวยดีนะ อ่านี่แหละฮะ นี่โอ้ดูรวงนะพี่น้อง นี่แหละฮะที่บ้านนะฮะเหมือนข้าวคอยเคียวอ่า <laughs> ก็เป็นตามธรรมชาติของข้าวนะพี่น้องนะนะครับ อันนี้ก็เป็นสุดลูกหูลูกตา ก็พา เอฟ ซี มาดูนะครับนาข้าวนะครับ ของ คนแพร่นะ เขาปลูกได้ดีนะพี่น้องนะนะครับ เขาปลูกได้สวยนะครับ เนี่ยฮะ อ่าตอนนี้หามุมแสงก่อนพี่น้อง อืมสวยนะ นี่นะฮะ ก็เอาไปฝากให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ได้ดูกันนะครับ นี่นะ วันนี้อากาศดีนะพี่น้องไม่ไม่เย็นนะ มีหมอกอยู่นะฮะที่ขาวๆโพลนตรงนู้นเห็นไหมฮะ หมอกนะครับแต่ไม่อากาศไม่เย็น อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ถึงกับหนาวเย็นน่ะนะฮะ ปกติแล้วจะหนาวเย็นนะอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น แต่วันนี้ก็โอเคนะครับพี่น้องนะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะเห็นไหม ตรงนู้นอ่า พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นมา นี่นะ สวยไหมฮะ นี่ ครับก็เดินไปดูข้างในอีกนิดหน่อยนะพี่น้องนะนะครับ นี่นะฮะ อืมนี่นะครับ บางคนที่ไม่เคยเห็นก็ชอบนะพี่น้องนะ บางท่านนี่นานๆจะได้เห็นนะครับเพราะว่าไปทำงาน อยู่ตามเมืองต่างๆเมืองอุตสาหกรรมนะตามโรงงานนะครับ ถ้าคิดถึงบ้านก็ดูคลิปนี้นะ นะครับ ว่าคุณพ่อคุณแม่กว่าจะเกี่ยวกว่าจะทำนาได้เนี่ยมันยากแสน แสนยากแล้วพี่น้องนะ พอถึงเวลาที่จะขายก็ราคาถูกนะ นะครับ ฝากถึงน้อง ท่านนายกนะ ท่านแพทองธารนั่นนะนะครับชินวัตรนั่นนะ ช่วยดูแลชาวบ้านหน่อยนะครับข้าวตอนนี้ราคา ตกนะครับ ข้าวราคาตกชาวไร่ชาวนาเขาก็ลำบาก บางคนก็ถูกน้ำท่วมนะครับข้าวถูกน้ำท่วม ข้าวโพดก็ถูกน้ำท่วมนะวิกฤตนะปีนี้นะ ท่านได้ข่าวว่าท่านนายกเขาก็จะช่วยนะไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ดีนะฮะ นะเออก็ดีนะครับ ท่านช่วยนะท่านใจดีนายกคนนี้นะ นายกพรรคอะไรนะเพื่อไทยไหม ผมไม่ได้อวยเขานะครับผมเป็นกลางนะ นะครับผมเป็นกลางแต่ดีก็คือดีแหละพี่น้องเนาะ คือเขาทำดีอ่ะนะ เราก็ต้องเออ ก็บอกว่าดีอ่ะถ้าทำไม่ดีก็บอกว่าทำไม่ดีใช่ไหม ครับ นี่นะฮะ สวยสดนะพี่น้อง ดูนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนนี้มุมพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับก็เอามาฝากพี่น้องเนาะ นะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัด นะครับที่นี่คือจังหวัดแพร่นะครับ เป็นนาข้าวจังหวัดแพร่ นี่นะฮะ ข้าวสวยนะครับ ทัศนียภาพก็สวยนะพี่น้องเนาะ ครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อืมเนาะ น่าจะพาน้องๆขาวๆสูงๆสักคนหนึ่งนะ มายืนดู พระอาทิตย์ กำลังจะขึ้นนะครับพี่น้อง <laughs> เออไปหาที่ไหนเนาะเนาะอนุรักษ์ ก็มีเยอะแยะนะ น้องๆยูเครนบ้างน้องๆรัสเซียน่ะ ก็ไปเอามาสักสองคนสิเอาคนเอามาขนาบซ้ายบ้างขวาบ้างคนหนึ่งนะ อืม เออ ถ้ามีก็ดีนะ <laughs> นะครับอืมนั่นแหละ ดูตัวเองก่อนนะเออก้มมองตัวเอง <laughs> นะครับโอ้ยข้าวนะพี่น้องนะ นี่แหละฮะเหมือนข้าวคอยเคียวอย่างว่าเนี่ยนะครับเขาใช้รถดูดแต่พี่น้องเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เอ่อการที่ว่าจะไปจ้างคนมาเกี่ยวข้าวเนี่ยนะหายากละเพราะว่าค่าแรงมันสูงนะ นะครับวันละสองสามร้อยนี่จ้างไม่ไหวหรอกนะครับ ข้าวราคาถูกแล้วก็ไปจ้างแพงนี่ มันไม่สมดุลกันนะ น่าจะจ้างวันละสามสิบบาทเนี่ยโอเคเลยจ้างได้นะพี่น้องนะแล้วใครจะไปไปอ่ะ <laughs> นี่นะฮะเขาใช้รถดูดโอ้ยโอ้ยขอโทษนะครับมือครับ วันนี้ลืมเอาไอ้ขาตั้งกล้องมานะครับมีมือเข้าไปหน่อยนะ เอ่อมือของผมนะ่ะขออภัยนะครับ อืมสวยนะพี่น้องเนาะนะครับ ครับ ของสวยๆใครก็อยากก็อยากดูแหละพี่น้องนะ เออก็เหมือนกับผู้หญิงนี่แหละครับผู้หญิงสวยๆหุ่นดีๆนะ ผู้ชายนี่เหลียวมองนะเออ บางคนนี่ฉลาดนะครับ ไปกับเมียนี่ใส่เล่แบนซะอ่า ไปชายหาดนะนะใส่เล่แบนนั่งอยู่ชายหาด <laughs> ที่แท้ก็ไปแอบดูเขานะครับนั่นแหละผมนี่เคยนะ <laughs> เมื่อก่อนไปพัทยานี่นะเออไป ไปเที่ยวพัทยาต้อง ถ้าลืมเอาเลแบนไปก็ไปซื้อข้างหน้านั่นแหละครับเอามาใส่ตามชายหาด <laughs> ใส่ไว้ทำไมป้องกันแสงแดดว่างั้น ที่แท้ไปแอบดูเขานะครับแอบดูเขาเดินเล่นตามชายหาดนะ อย่าไปอย่าไปทำแบบนั้นอนุรักษ์นะอืมนิสัยไม่ดี เออนะครับสวยนะครับนะพี่น้อง เห็นวิวทิวทัศน์ ตอนเช้านี่ก็ นี่แหละฮะ คนเราจิตใจมันจะได้แจ่มใสเนาะ มองอะไรที่มัน เป็นธรรมชาตินะครับทัศนียภาพสวยๆเนี่ยนะ ชีวิตคนเรามันก็ จิตใจมันจะได้แจ่มใสล่าเริงนะครับ ชีวิตมันจะได้ยืนยาว นะครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็นเหมืองนะครับเหมืองที่เอ่อ ชาวนาชาวไร่ชาวนาเขาเอาใส่น้ำใส่ข้าวกันนั่นแหละครับนะ ตอนนี้ก็น้ำแห้งไปแล้วนะครับ เขาไม่ได้เอาใส่แล้วนะครับตอนนี้ข้าว ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ เนี่ยบางที่เขาก็ ดูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้รถดูดนะครับพี่น้อง ใช้รถดูดดีกว่านะครับสมัยนี้ ใช้แรงงานคนไม่ได้นะครับ มันแพงเนาะนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของ รถดูดข้าวนะครับที่เขาเอามาดูด นี่นะฮะ รวดเร็ว ว่องไวดีเนาะดูดแป๊บหนึ่งพอเต็มแล้วก็เอาใส่รถก็เอาไปขายเลยนะครับ เอาไปขายเลยนะฮะ สบายนะ ก็ ลดต้นทุนกันไปนะตามสมัย สมัยก่อนนี่ต้องใช้แรงงานคนทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้แรงงานคนแรงงานควายนะครับ แต่ว่าต้นทุนมันต่ำนะครับต้นทุนต่ำสมัยก่อน แต่สมัยนี้ต้นทุนมันสูงนะครับต้นทุนสูง ปลูกข้าวแต่ละทีบางคนก็ขาดทุนนะ นะครับขาดทุน บางคนก็ไม่ทำอย่างผมไม่ทำหรอกครับนะ ทำแล้วก็ขาดทุนทุกปี ขาดทุนทุกปีก็ไม่ทำนะครับ ให้เขาเช่าไปนะครับนาน่ะนะ ไม่ทำเนี่ยดีที่สุดแล้วพี่น้อง ทำไปก็ มันขาดทุนน่ะพี่น้องนะ เออก็แปลก ก็ไปหาอะไรอื่นทำเอานะครับ นะพลิกพลิกชีวิตของตัวเองเอานะครับ เออ นี่นะฮะก็เป็นทัศนียภาพที่สวยงามที่สุดของจังหวัดแพร่นะ ยามเช้าครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่นะครับ พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอ้ยวันนี้นะครับอนุรักษ์ก็พาพี่น้องมาเนาะ นะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ของทุ่งนายามเช้านะครับพี่น้องนะ สวยไหมฮะทุ่งนายามเช้า คนแพร่เนี่ยนะคนที่มีความสุขคืออนุรักษ์นี่แหละครับ <laughs> นะฮะ คนที่มีความสุขที่สุด ก็คืออนุรักษ์เนี่ยแหละครับไม่มีใครหรอกครับที่จะมีความสุขเท่าผมนะ <laughs> นะครับอารมณ์ดีนะพี่น้องนะครับ เป็นคนอารมณ์ดีเนี่ยอายุยืนนะครับ นะผมจะอยู่คู่โลกนี้ไปอีกประมาณห้าร้อยปีนี่แหละพี่น้อง <laughs> นะครับ ใช่ไหมฮะเออ เนาะ สุขใดไหนเล่านะ จะเท่ากับอยู่กลางทุ่งกลางนาอย่างนี้แหละครับ เออถ่ายนาซิไปถ่ายถนนอีกเออนี่แหละตรงนี้แหละพี่น้องนะ ก็จะนำเอามาฝากพี่น้องแหละครับ ตรงโน้นก็หมอกเยอะพี่น้องนะ วันนี้อากาศดีอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับนะ โอ้ยวันนี้อนุรักษ์หล่อนะวันนี้ผมนี่ชอบความหล่อนะพี่น้องนะ ผมเป็นคนที่หลงตัวเองชอบความสวยความงามชอบปลูกดอกไม้นะผู้ชายอะไรก็ไม่รู้อะนะ ชอบปลูกดอกไม้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นอะไรก็ไม่รู้อะโอ้สวยนะพี่น้องนะ แล้วก็จะถ่ายคู่กับเธอซะหน่อยเออนี่นี่นี่ เนี่ยดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มันจะคันไหมอนุรักษ์เนี่ยฮะไม่เป็นไรหรอกนะหนวดก็ไม่โกน เออวันพรุ่งนี้เราจะไปโกนวันนี้วันที่สิบสี่เนาะพฤศจิกายนเมื่อคืนนี้ก็ไปเที่ยวนะครับ คืนลองไฟ ของเอ่อ งานลอยกระทงนะฮะ ที่อำเภอสองนะ เขาจัดยิ่งใหญ่นะพี่น้องนะปีนี้นะยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็ไปดูกันนะฮะ ครับว่างๆก็เราก็ หาดูนะครับ ในสิ่งที่ดีๆนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้นะครับ ช่างมีความหมายเนาะ นะครับ อืมเนี่ยฮะ เออ <laughs> นี่ดูกล้ามนะฮะอนุรักษ์ก็จะเบ่งกล้ามออกมา นะครับ ผมชอบมากนะครับอารมณ์ดีนะครับถ้าอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะพี่น้องนะ อารมณ์มันจะดี นี่ดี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 นะครับ สำหรับ งวดนี้นะพี่น้องนะ ผมจะบอกเลขให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ วันนี้วันที่สิบสี่พฤศจิกายนละใช่ นะฮะ ปีที่แล้วนี่ออกเก้าสิบนะ วันแห่พระคัมภีร์ ของวัด บ้านเทพสุนทรินทร์นะครับเลขที่วัดคือเก้าสิบ แล้วปีนี้เขาก็จัดจัดไปแล้วนะครับ จัดไปแล้ว จัดเมื่อวันที่เก้า วันที่แปด เก้าสิบนะฮะวันที่แปด เก้าสิบเขาจัดสามวันนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ แล้วหวยก็ออก ปีที่แล้วออกเก้าสิบนะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าผมจำมา เขาจะจัดปีละครั้งนะครับ ผมก็เลยงวดนี้จะซื้อ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ผมซื้อนะ ผมไม่ได้บอกให้ท่านซื้อนะ <laughs> ถ้าท่านจะซื้อตามผมก็ไม่ขัดข้องนะครับ เออถ้าออกมาก็ดีนะพี่น้องนะ นะครับถ้าไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ นะครับเรามีสิ่งดีๆมาบอกให้กันนะครับ ครับถ้าเราซื้อแล้วมันถูกออกมานี่มัน เงินมันแบบมันหาง่ายนะพี่น้องนะครับไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะ แต่มีอะไรก็ บอกกล่าวเล่าสิบกันไปนะพี่น้องนะ นะครับเอ่อสำหรับเช้านี้ก็ ขอให้พี่น้องนะครับพี่ป้าน้าอานะครับ ชาวจังหวัด คนไทยอ่ะนะฮะ ทั่วไทยก็แล้วกันมีมีขอให้มีความสุขนะครับ หรือคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะฮะ ถ้าคลิปนี้ลอยไปถึงท่าน ท่านก็ยิ้มให้อนุรักษ์ศูนย์เจ็ด Channel ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ <laughs>